กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมzhevassแล้วก็หยงหยีอีกแล้ว วันนี้นะครับเราจะมาทำต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับโอเคเรามาดูวัตถุดิบกันเลย
อันดับแรกนะคะก็มีกระดูกอ่อนที่เราต้มแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ต้มให้เปื่อยเลย มีข่า ตะไคร้ หอมแดง ต้นหอม มะเขือเทศ แล้วก็ผักชีฝรั่ง พริกแห้ง ต่อมานะคะก็มีน้ำมะขาม น้ำปลา พริกป่น อันนี้เป็นสูตรเด็ดนะคะ เป็นผงลาบค่ะ ใส่แล้วแซ่บ แล้วก็เห็ดนางฟ้า
เพิ่งรู้ใส่ผงลาบด้วยเนี่ย
เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ
อ่ะ อันดับแรกนะครับเราก็ต้มน้ำนะครับมันก็เป็นน้ำซุปจากที่เราต้มกระดูกหมูเอาไว้นะครับแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยอืมชิวๆซิวๆอย่างที่หยงหยีบอกนะครับหมูของเราก็เอาไปต้มไว้แล้วสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับให้กระดูกมันอ่อนอ่าแล้วก็ที่เหลือก็ผักนะครับเครื่องเครื่องปรุงของเราข่าตะไคร้ใส่มันลงไปนะครับอืมก็ใส่ใส่ระวังนะครับเพราะผมถือกล้องอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ผมนั่นไงนั่นไงโอเคแล้วก็จะเหลือต้นหอมกับผักชีฝรั่งไว้นะครับเพราะไอ้พวกนี้ถ้ามันสุกแล้วสีมันจะไม่สวยต่อมาก็เห็ดนะครับใส่ลงไปเลยที่เหลือก็เครื่องปรุงของเรานะครับก็ใส่ใส่ลงไปกะปริมาณพอดีนะครับใส่เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเปรี้ยวนะครับอันนี้ก็น้ำมะขามใส่ลงไปอย่างนั้นอืมแล้วก็น้ำปลานะครับน้ำปลากับน้ำมะขามเปียกเนี่ยนะครับเราต้องระวังไม่ใช่ว่าใส่ไปปุ๊บตอนร้อนๆอยู่ชิมอร่อยนะครับแต่พอเย็นๆไปมันจะทั้งเค็มทั้งอ่าเปรี้ยวเลยทีเดียวอ่าแล้วก็พริกนะครับใส่ลงไปอืมใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับส่วนผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แค่นี้พอ <laughs> อ่าแล้วก็ผงราบผงราบเลยทีเดียวนะครับผงผงลาบนะครับผมนี่ใส่ลงไปใส่ลงไปแหมอะไรมันจะง่ายดายขนาดนั้นอร่อยง่ายสไตล์หยงหยีซะเหลือเกินนะครับทีนี้เราก็รอให้มันเดือดนะครับแล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆอืมก็ชิมแล้วก็เติมรสชาติได้นะครับอย่าให้เปรี้ยวมากอย่าให้เค็มมากนะครับอย่างที่ผมบอกก็โอเคนะครับตอนนี้หม้อต้มของเราก็รู้สึกว่าจะได้ที่แล้วเห็ดกำลังสุกดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเทใส่จานกันเทกันเลยทีเดียวนะครับมาตักใส่จานกันแล้วก็จัดจานกันนะครับโอเคครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้แหละนะครับแม่กระดูกอ่อนกำลังน่ากินเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ได้เวลาชิมอีกแล้วนะครับ <laughs> แม่ channel ทำร้ายคนนอนดึกนะครับ อืมกำลังร้อนๆเลยเนี่ย ครั้งแรกผมก็จะซดน้ำมันก่อนนะครับ อืม อืม แหม่เปรี้ยวได้ใจจริงๆเลยนะครับ ส้ม ผมหาเป้าหมายก่อน นี่ละกัน โอเค ร้อนไหมเนี่ย <laughs> ร้อน อืม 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 ร้อนนะครับ แต่อร่อย ได้กระดูกอ่อนนิด อร่อยเลย โอเค คราวนี้ก็จะมาลองเห็ดกันนะครับ โดนหมูชิ้นตะกี้ไปเล่นเอาลวกลิ้นเลยทีเดียว เป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย อืมอร่อยนะครับ เยี่ยมเลย เดี๋ยวอันนี้ผมเก็บไว้กินกับข้าวนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแม่อร่อยนะครับ ยังเปรี้ยวติดปากอยู่เลยนะครับ แล้วเจอใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เย่ฮ่าฮ่า เย่